สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แคร์กำลังถ่ายภาพประกอบ Summer Trick ตอนล่าสุดอยู่ เพื่อนๆ วันนี้ค่ะแคร์จะมารีวิวซาลาเปาให้ดูนะคะ อร่อยสุดๆเลย ฟินมากแคร์ให้ไปเลยค่ะห้ากะโหลก
ซาลาเปาน่ากิน แต่น้องแคร์หน้าเจี๊ยะกว่า
พี่แคร์ค่ะพี่แคร์เอ่อหนูขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ฝากทุกคนค่ะให้กำลังใจเอแคร์ตามลิงก์ข้างๆนี้เลยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ใครว่าแจ็ค
น้องแคร์ไง ที่เป็นเน็ตไอดอลอ่ะ
ฉันกำลังเดินเข้าประตูอย่างง่วงๆ แล้วทำไมฉันต้องมาโรงเรียนตั้งแต่หกโมงเช้าด้วยนะ แต่จะว่าไปโรงเรียนตอนเช้านี่มันอากาศดีจริงๆ
ตอแหล
คนกดไลค์ตั้งเยอะอ่ะ
ได้น่ะดี เป็นไงบ้างอะ
ก็น่ารักดีนะ
น่ารักกว่าอีแคร์ไหม
แค่เกือบเกือบเฮ้ยน้องแคร์ออกมาแล้วอ่ะ
มึงอยากเอาเหรอวะ
น้องแคร์ได้รางวัลตอแหลแห่งปีอะค่ะ เสื้อในของน้องแคร์ค่ะ
แคร์มาแล้วอ่ะ
และนี่ค่ะ ระหว่างอีไอดอลขี้แอปกับอีนักเขียนขี้จิ้น เรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าใครจะเป็นนางเอกตัวจริง
มึงรู้ตัวไหมว่ามึงอ่ะมันน่าสมเพชกูทำแผนให้พวกโง่ๆอย่างมึงอิจฉาต่างหากไงไอ้เหี้ย
สุดยอด
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อย่าลืมนะคะ ติดตามเบื้องหลังกันที่ลิงก์นี้ด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย